มาถึงตรงนี้นะครับ ฝาจานไฟเรายังไม่ต้องปิดเนี่ยมันจะทำให้ตั้ง mark ง่ายนะครับ หรือจะปิด ก็ได้เหมือนกันมันก็มี mark เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ mark แข้งอยู่ตรงนี้ไอ้ติ่ง แหลมๆนี่นะครับแล้วก็ที่ล้อแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับล้อแม่เหล็ก ถ้าคนไหนยังไม่สบายใจคุณไปเปิดหัวลูกดูแล้วก็เอาไขควงแหย่ก็ได้นะครับ ไม่ผิดกติกานะครับคุณก็หมุนตรงนี้ให้มันตรงกันเนี่ย ตรงเสร็จแล้วคุณก็ค้างไว้นะครับ หย่อนตัวดันโซ่ตัวนี้นะครับหมุนเข้าสุด หย่อนสะพานโซ่ไป แล้วก็เอา เฟืองราวลิ้นเนี่ยมา นี่นะครับรอยบาก กับตัวนี้ ให้ใกล้เคียงกันที่สุด อันนี้ใกล้เคียงไหมก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับมันไม่ได้ยากอะไรนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ปั๊บ คุณเอาใส่เข้าไปก่อน ให้มัน เข้าไปอยู่ในโซ่ก่อน เข้าไปอยู่ในโซ่ปั๊บคุณมาดูว่า mark มันตรงหรือเปล่านะครับ เนี่ยมันตรงไหมถ้าสมมุติว่า มัน ไม่ตรง อย่างนี้อะ สมมติว่าใส่เข้ามาแล้ว มันอยู่แบบนี้นะครับ มันเอียงนะมันก็เลยหลุด สมมติว่าคุณใส่เข้ามา แล้วมันอยู่อย่างนี้ อันนี้ mark มัน อันนี้จุดนะครับ มันไม่ตรงทำยังไงนะครับก็ ไม่ยากนะครับคุณก็ถอยมันออกมานิดนึงนะครับ ถอยมันออกมานิดนึงแล้วก็หย่อนมาอย่างนี้ แล้วคุณก็เอาเนี่ยลูด โซ่ขึ้นมา ตรงหรือยังเอายังไม่ตรงเหลือเฟืองนึง คุณก็ทำใหม่อีกรอบนะครับ เนี่ยหย่อน ปั๊บ ตรงนี้ก็เขี่ยไป เขี่ยไปนี่ ถ้ามันตรงเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วปุ๊บคุณก็เอาเนี่ยเขี่ย ให้รูมันตรงเนี่ย แล้วก็ ปล่อยดูก่อนก็ได้นะเนี่ยปล่อยดูก่อนก็ได้นะครับ ปล่อยให้มันยันลงมานี่ ตรงเป๊ะ ตรงเสร็จปุ๊บคุณก็จัดระเบียบรูน็อตเนี่ย จัดเกลียวมันเนี่ย ตรงเรียบร้อยเสร็จปุ๊บคุณก็ขันเลย นะครับใส่เข้าไป ขันได้เลย ก็ไม่ได้มี ความยากอะไร ส่วนบางคน บอก พี่ทำไม จับเอามือจับตรงแล้วมันมีหนืดหมุนไปหน้าหมุนไปหลัง ตรงนั้นมันไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่เรื่องยากคอขาดบาดตายอะไรนะครับ มัน ไม่มีความยากเลย สมมติว่าแม่เหล็กอ่ะ มันเด้งกลับ สมมติว่ามันเด้งกลับมาอย่างนี้ หรือว่ามันเด้งกลับไปถอยหลัง คุณก็แค่ดูไว้ว่าตอนที่คุณเอามือจับเนี่ย mark มันตรงเนี่ย มันอยู่ยังไง แล้วทีนี้ถ้าไม่ให้จับไว้ ไม่มีคนจับไว้ คุณก็ปล่อยมันก่อนแล้วคุณสังเกตว่ามันหมุนถอยหลังมาหรือเปล่า ถ้ามันหมุนถอยหลังมาประมาณฟันหนึ่งอย่างนี้ เวลาคุณถอดประกอบ คุณก็ใส่เข้าไปก่อน ให้มันเงยขึ้นมาทีหนึ่ง พอเงยขึ้นมาเสร็จปุ๊บ คุณก็มาเอามือจับไว้เนี่ย ดึงมันถอยหลังมาเนี่ย แล้วคุณก็มาดูมันตรงไหมถ้าตรงคือตรง แต่ถ้ามันไม่ตรงปุ๊บ สมมติคุณปล่อยปุ๊บมันเด้งกลับคืนเงี้ย ปล่อยปุ๊บมันเด้งกลับคืน มันไม่ตรง มันเงยขึ้นไปมากกว่าหนึ่งฟัน คุณก็แค่มาขยับตัวนี้ลงมาฟันหนึ่ง แล้วคุณก็ มายังไง คุณก็มาจับที่เก่า แล้วก็มาดูมันเล็ง มันตรงก็คือจบแค่นี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับ ล็อกน็อตเสร็จแน่น ก็ ปิดฝา เบอร์ 10ที่ยาวๆฝั่งนู้นได้เลย ที่มันอยู่ฝั่งหัวเทียนนะครับ เปลี่ยนประกงเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยนะครับ อีกจุดหนึ่ง ชอบใส่พังกันหักกันนี่มีติ่งตัวนี้นะครับ ติ่งตัวนี้ใส่ให้มันอยู่ก่อนถึงตัวนี้นะ ใส่ตัวอื่นได้ไหม ได้แต่มันคล้ายๆมันยังไงอะ โรงงานเขาประกอบมาเขาใส่อย่างเงี้ย ใส่ไปตรงอื่นอย่างเงี้ย เอา สตาร์ทเครื่องได้ไหม สตาร์ทได้เหมือนกัน สตาร์ทได้เหมือนกัน มันก็คล้ายๆใส่เสื้อกลับทาง ใส่เสื้อได้ไหม ใส่ได้ เดินได้ไหม เดินได้เหมือนกัน แต่ว่า ไม่รู้นะ ผมชอบแบบนี้ ของเดิมเข้ามายังไงก็ทำให้มันไปอย่างนั้นนี่ เดือยมันอยู่นี่ อยู่ตรงนี้ เวลาเราขันใช่ไหม มันจะมา ล็อกกันพอดี ไม่ให้หมุนตามนั่นแหละ นี่ตัวนี้ แหวนตัวนี้บี้บุบเสียรูป เปลี่ยนใหม่ มันจะได้ไม่รั่วนะครับ บางคนทำแหวนหาย บางคนใช้แหวนเก่า มันก็ทำไมน้ำมันรั่วครับ นี่ก็คือเหตุผลของมัน